สวัสดีครับเราก็มาอยู่ในเกมนี้นะครับ เกมที่เราต้องนั่งเล่นคอมไปเรื่อยๆ นี่ไงสำรวจแล้วเนี่ย นี่มีคนรูบิกด้วยสงสัยคนนี้ ขอดูหน่อยด้านนอก เอ้ยเอ้ย เอ้ยผมเห็นบางอย่าง ผมเห็นดาวอะ โอ้ย เปิดประตูได้ไหมประตูเลยใจกว่าคนเนี่ย เจ๊ เออ อยากนอนจังเลยอะ มันเห็นตัวเองได้ไหม ไม่เห็นเห็นไม่ได้พอแล้วพอแล้วเล่นเกมต่อ จะเริ่มสำรวจละ is มัน ยินดีด้วยคุณก็ได้เข้าเล่น What the fuck is that? นั่งเก้าอี้ดิเพื่อน อะไร เริ่มสำรวจขึ้นตอนนี้ ก็สำรวจแล้วเนี่ย คุณมีวันที่ดีหรือไม่ไม่ แต่ก็ยกเว้นวันเกิดแล้วนะ ก็ดีอยู่บ้างแหละ ตอบไม่ คุณมองไปรอบๆไหม เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ ไม่ได้มองไปรอบๆเลย หาไหมวะ งั้นมองไปรอบสิ เสร็จแล้วเหรอ ยังดำเนินการต่อ ฟังก่อนไหม อะไรอ่ะ คุณเคย หรือไม่ อ่านว่าอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไง คุณคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมของคุณหรือไม่ ในขณะนี้ฉันก็กำลังจะเล่นนี้อยู่แต่ มันต้องปิดพัดลมก่อนไม่งั้นเสียงก็จะไม่เห็นเลยนะครับ เราก็อยู่ในเกมนี้นะครับ แต่คนถาม ปกติอากาศมันก็ร้อนอยู่แล้วนะที่ฉันเพิ่งกินผลไม้ดองไปเมื่อกี้ก็ yes ไม่ คุณไม่ใช่ คุณเพิ่งตื่นมาที่นี่ คุณรู้ไหมว่าเธออยู่ไหน ใคร พี่ใช่เหรอ กำลังล้างจานอยู่ อยู่ไหน เออ ใช่ ฉันรู้ ฉันรู้ <laughs> เขานะต่อยนะ เดี๋ยวเขานะ พีซ กรุณาคิดให้ดีก่อน แป๊บหนึ่งฟังอ่ะ คุณมีโรคหัวใจไหม ไม่ ดี ถ้าเราตอบว่ามีอะ คุณเคยมีอาการตกตื่นใจไหม ผมไม่เคยโกหกใครอยู่แล้วอะนะ เอ่ม มีความสวยอะเว้ยความสวย ผมจะไม่หันไปด้านหลังแล้วกัน อาจืบอาชาอาจืบด้านหลังมีไหม ด้านบน มันสว่างไงวะเนี่ย นี่ห้องหอพักจริงดิ ตอนแรกผมตอบว่าอะไรนะ ตอนที่บอกว่ามีโรคหัวใจไหม ผมตอบว่าไม่เหรอ ใช่เออใช่ ตอบว่าไม่ เฮ้ยอยู่มุมนี้ได้วะ เออไม่ ดี ดีอะไร เอา คุณเชื่อในพระเจ้าไหม ศาสนาพุทธต่างหากเลยดอก เชื่อ งั้นคุณเชื่อเรื่องผีไหม เฮ้ยเดี๋ยววะ เฮ้ย ไอตัวชีสเหรอ ไอตัวนั้นอะ ไอเกมโดอ่ะโอ้ย โหลดผีเหรอ ไม่หันกลับแบบ ไม่ มัน มีวิธีทำให้คุณ งั้นก็ตาม อ่านให้จบก่อนไหม คุณตอบคำถามเหล่านี้ จากฟรีหรือไม่ ฮะ ด้วยใจจริงหรือเปล่า คุณแน่ใจนะ ใช่ แน่ใจ ดี คือไงอะ เมื่อกี้มันบอกฟรี คุณรู้สึกสบายใจในห้องคุณไหม ห้องนอกเกมในเกม ตอนนี้ไก่ก็กำลังขันอยู่นะ เอ้ยเอ้ยโหลดผี ขยับหน้าจอไม่ได้ เมื่อกี้อะ กดแล้วอะ ตบมันจะมา เอ้า เอ้า ตอบไม่เฉย ตีเสียงบางอย่าง ผมเล่นต่อละ รู้ว่ามันต้องดับไฟ คุณกลัว ถ้าแสงสว่างหมดไปคุณจะกลัวไหม ไม่ เชี่ยเชี่ยเชี่ยอย่าเล่นอย่างนี้ดอก จริงเหรอ ใช่ไม่กลัว ดี อะไรวะ เอ้ยโจรงัดเข้าบ้าน คุณเคยสงสัยว่าไหมว่าเมื่อคุณตาย คุณเคยสงสัยไหมว่า คน กลัว กลัว ไม่ชอบความมืดอ่ะ อ้าว เอ้ยอย่าเข้ามานะ เอ้า เอ้าเอ้าเอ้าเตะออกเลยเหรอ เอ้า เอาใหม่ เราไปใช้สตรีไม่หวาดกลัวอยู่แล้วใช้สตรี เชี่ยเชี่ย เชี่ย นี่คือภาพแห่งการสยองนะครับเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเล่นถึง3ครั้งเลยนะครับ เริ่มสำรวจ ไม่ได้สำรวจแล้วสำรวจไปนานแล้ว ได้รับ อ่ะ What ชื่อเกมวะ โหลดทรัพยากรโหลดเสร็จแล้ว โอเคคุณเริ่มสำรวจไหมใช่เริ่มสำรวจแล้ว อะไรอะ ทดสอบคำถาม What ดังนั้นโปรดพูดตรงไปตรงมา อ๋อโหลดผีโหลดผี เริ่ม ตอนนี้ ได้ยินเสียงอะไรวะ วันที่ดีหรือไม่ มีวันที่ดีใช่ คุณปองไปรอบๆไหม อ๋อตามเกมโอเค เดี๋ยวเกมบอกว่าคุณไม่ได้มอง เออใช่ บอกอะไรวะอ๋อ คุณเคยชินกับสภาพไหม ไม่ต้องบอกว่าไม่ถูกต้อง ถูกต้องคุณเพิ่งตื่นขึ้นมา แล้วคุณรู้จักเธอไหม รู้จัก จากใครอะพี่สาวเหรอไม่ใครอะ เอ้ยเอ้ย อะไรวะ ไม่ดี คุณรู้จัก คุณไม่เป็นโรคหัวใจก็ดีอยู่แล้วตื่น คุณมีอาการตกใจหนักๆไหม ไม่ไม่ไม่จริงเลยไม่ไม่ไม่เลย คุณเชื่อในพระเจ้าไหมงั้นเหรอ ผมศาสนาพุทธผมก็ต้องเป็นศาสนาคริสต์สิครับ ใช่ คุณเชื่อเรื่องผีไหม ไม่ วิธี งั้นก็ตามมา เป็นคำตอบ คำตอบเหล่านี้ ได้ฟรีหรือไม่ มันต้องตอบว่าอะไรอ่ะ ตอนแรกผมตอบใช่ แน่ใจนะ ใช่ อ๋อผมตอบไม่ใช่อ่ะ เราจะถึงตอนไหนเปิดปิดไฟ คุณสบายใจในห้องของคุณไหม ถามว่าสบายใจหรือไม่ เห็นดาวตรงนั้นอะ แล้วประตูที่โคตรจะใหญ่ที่นอนที่ไม่รู้ว่าหัวตัวเองอยู่ไหน น่าจะจุ่มพื้นแล้วเอามาเอา คุณ ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวบอก อืม อืม อืมใช่ ใช่ ใช่ ไม่กลัว เราเคยสงสัยว่า เมื่อคุณตาย ก็ตอบว่าใช่กับมันอยู่ตลอดปะ กลัวที่ประตูที่เราเปิดไหมใช่ ผมยังไม่หันไปดู คุณมองไปรอบๆไหม ไม่ ไม่ได้มอง ไม่ได้มองเลย คุณมีศัตรูไหม ก็น่าจะ ไม่มี ใช่ <laughs> อืม อืม ถ้าคุณหายตัวไปเนี่ย จะมีคนมาตามหาคุณหรือเปล่า ใช่เราต้องมีคนตามหาคุณแล้ว คุณอยู่คนเดียวหรือเปล่า อืม มันทำให้คุณกลัวไหมผ่อนคลายหน่อยสิ ไอ้คำถามข้อแรกมันบอกว่าผ่อนคลายหน่อยสิ มันทำให้คุณกลัวไหม เออใช่ มันทำให้ฉันกลัว คุณอยู่คนเดียวหรือยังใช่ผมอยู่คนเดียวแล้ว ใช่อยู่คนเดียวอยู่คนเดียว คุณเชื่อหรือนะคุณเชื่อ ว่ามีคน อยู่ในห้องของคุณไหม เชื่อ เชื่อว่ามีแน่นอน แค่นี้พอสำหรับนายไหม ไม่ ไม่พอมันต้องมีเยอะกว่านี้ <laughs> งั้น งั้นเรามาจบการสำรวจฉันจะถามคุณอีกครั้ง ว่าคุณต้องการให้จบหรือยัง ใช่จบแล้ว ได้ บังคับอ่ะ ฉันเข้าใจ ได้บังคับ เอาเว็บไซต์เหรอ คุณออกไปตอนนี้แต่เดินผ่านประตู เพียงแต่เดินผ่านประตู อ่ะฮะ ออกไปแล้ว ออกอ่ะ ผมไม่อยากออกอะ จากนั่งเก้าอี้เนี่ย เฮ้ยเรื่องนี้วิ่งไฟ หันหลัง โอ้ shit
จบด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ เพราะผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ แล้วผมก็จะปรับปรุงคลิปจะตัดต่อให้มันดีขึ้นนะครับ ไว้เจอกันครับ ขอบคุณครับ